สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวัน พุธที่ 29 นะครับครั้งนี้บอกวันอังคาร <laughs> ก็เยอรมัน เด่นมาทั้ง 2 วันครับ แต่ยังเจาะไม่มาเขา สามว่าเมื่อคืนเสียดายไหมเสียดายครับ เมื่อคืนมี 0 0 0 2 3 เมื่อคืนปิด 202 200 นะครับ เมื่อคืนเด่น 3 มานะครับ เด่น 3 มา จับรบ แต่ขึ้นบวกเหมือนเดิมเฉยเลย ก็ยังดีครับที่เด่นอย่างมาครับ วันนี้เปิดที่บวกครับ 25250 ครับ 25250 ก็วันจันทร์เขาเตือนเรามาแล้วว่าโอกาสปิดตัวเปิดเป็นไปได้นะครับ ก็ซัดไว้ก่อนนะครับ ตัวเปิดครับเด่นสุดวันนี้ 2 ครับ ยังคงเป็น 2 เนาะ 52 50 ครับ 52 50 ถ้าถูกใจตามแล้วกันนะครับ 7270 ครับ 02 00 ครับ มัด 1 เข้าไปครับ 152 172 102 150 170 110 100 นะครับสำหรับเยอรมันก็ได้ประมาณนี้ครับ ประมาณ4ทุ่ม 4 ทุ่ม 40 นาทีโดยประมาณครับ รู้ผลเนาะก็เดี๋ยวเจอที่ดาวโจนส์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สภาพอากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกครับ แต่ไม่ตกครับลอยมาลอยไปลอยมาก็ลอยไป